สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลำเพลิน Official นะคะดิฉันเป็นนักข่าวภาคพื้นค่ะเป็นนักข่าวภาคพื้นดินนะ <laughs>
โอ๊ย
เป็นนักข่าวภาคพื้นดินค่ะพี่น้องคะทางนี้ค่ะพี่น้องทางนี้ค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าไม่มีเมฆฝนนะคะ พี่น้องคะดิฉันเป็นนักข่าวภาคพื้นดินคือสำรวจตั้งแต่ภาคพื้นดินจนฮอดภาคอากาศนะคะพี่น้อง
ลองซิมเบิ่งแหน่ว่าดินมันดีบ่
สำหรับหญ้านะคะ มีรสชาติหญ้ามีรสชาติดังนี้นะคะ จืดนะคะ พี่น้องคะ
แสดงว่าได้กินดูเลยนะ
ตะกี้ได้กินใช่ไหมซุมื้อนี้เริ่มเริ่มเป็นคนป้อนหญ้านะคะ
สะพอผู้หนึ่งอ้วนผู้หนึ่งจ่อยเหรอแหม
อ่า วันนี้คุณแม่ย่าของดิฉันมาถึงแล้วนะคะอันคุณ
หนาวบ่ หนาวบ่ไปนอน อั่น โรงแรมอะ
ว้าย
ของเพิ่นหน่อยไหม
ผ้าห่มผืนหน่อย
ค่าห้องเท่าใดสิไป ค่าห้อง ค่าห้องคืนละเท่าใด
อันขึ้นราหารอยค่าคู่เปิดร้อยหนึ่ง
ทีหลังอย่าไปนอนอีกเด้อ ผ้าห่มมันผืนน้อย
พี่น้องคะสำหรับพี่น้องที่สนใจที่สิมางานมื้อนี้นะคะ ให้เดินทางมาทางทิศตะวันหน่อยนะ
ลอง
บ่รู้ค่ะพี่น้องคะแล้วแต่สิมาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะทางพี่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าตอนนี้อยู่กับแม่ย่าก่อนค่ะพ่อปู่ไปไสค่ะ
ไปถ่ายคลิป ไปทางพู้นแล้ว
อันรู้สึกว่า เอฟซี
เลารู้ว่าป๋อมแป๋มอยู่ทางนี้ เลาเลย ก็เลยไปทางพู้น
รู้สึกว่า เอฟ ซี สิให้การตอบรับดีสำหรับอันคู่จิ้นคู่ใหม่
อิหยัง
เปิดตัวคู่จิ้นคู่ไหม
เปิดตัวคู่จิ้นนะคะ เอฟ ซี เบิ่งอุ๊ย สามสี่หมื่นวิวนะคะ
อืม
ผู้ใด
สำหรับอันบ่ว่าสิเป็นคู่จิ้นเขาไม่ประมันนะคะหลายผู้หลายคนยังบ่รู้นะคะ
ค่ะ
แต่เจ้าตัวก็ยังบ่รู้อยู่ค่ะ
อ่า เพจอิหยังเพจคู่จิ้น
เพจ เพจคู่จิ้นกานต์ชัยและบี
อุ๊ย ขนลุก
เออ
ขนลุก
เออ
สอบถามความรู้สึกรู้สึกเป็นจั่งใดค่ะ
ขนลุก เลาอยากได้เมียแล้วติหือ
คนเบิ่งดีอีหลีเด้คนเบิ่งดีอีหลีเด้คลิปอะ
เลาอยากได้เมียแล้วล่ะ เราขนลุก
เลาทรงคือเดะเลาออกบ้านแล้วเดะออกบ้านแล้ว
อืม อยากได้แม่บ่ล่ะ
มันสิได้แต่พ่อแล้วใช่ว่า
เออเลาซื้อ <laughs> จั่งใดจิได้เลี้ยงหลาน
อ่า หน้าพ่อแต่ใจแม่นะคะจะบอก
อุ๊ย
หน้า หน้าพ่อแต่ใจแม่นะคะจะจะบอกให้นะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ
มาฟังเด้อลูกเจ้าขายเจ้าแล้วไอ้กานต์ชัย
อ่อนโยน
อ่อนโยนค่ะ
ค่ะ
การด่าเป็นการชม อ่า มันเป็น character นะคะ แต่ว่าอันสำหรับแม่บีกับป๋อมแป๋มแล้วนี่แม่สิผิดบ่ถือก็ถือให้คือเก่ากับพี่น้องค่ะจักจั่งใดก็ด่าคือเก่าด่าซุปุซุปุ๋ยนะคะไม่ให้การใช้มื้อนี้บ่มาบ่เป็นหยังค่ะขายขี้หน้าแล้วคือเก่าค่ะน้ำหอมแล้วฟังแล้วฝากหนูสั่งน้ำหอม
เออ อยากได้อันกินเนี่ย เดี๋ยวโทรหาเราก่อนเด้อเดี๋ยวโทรหา
กินนี้ เดี๋ยว
มีอีกบ่ ขอซะ เอ้า
เดี๋ยวสิมาโปรโมตน้ำหอม
ฉีดหม้องใดวะ
มันพร้อมยัง
น้ำหอมแค่นั้น
บ่บ่ได้
บ่ได้บ่บ่บ่น้ำหอม
เอ้าบ่ได้ขายให้เขาแหม
บ่ได้ซั้นเราบ่ให้ บ่ให้เราพร้อมว่ะ อุ๊ย
บ่แม่นเราบ่ได้ขายแหม
เอาบ่รับสายเฮ้ย
ยิงบ่ไปหาเมียน้อยบ่ไปหาผู้ใด
กำลังแว้นอยู่ เพราะว่าออกรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยไปหาผู้บ่าวบ่
มีการใส่บ่
แม่นกำลังแว้นอยู่
อันนี้เราโทรหาผัวเรา
ฮะ
บ่รับสาย
โอ
โอ้โทรหาไปกัน้ใส่
โอ้โทรหาพ่อใหญ่กรรชัยเนี่ยบ่รับสายเราเนี่ยเบิ่ง
โอ
ยิง
้
ดังแล้วยิง
เบิ่งดู
จบเลยอุตส่าห์ว่าสิมาถ่ายคอนเทนต์คู่จิ้นแหม
เออนึกว่าสิแบบว่าติดโอ้
เลาบ่มา เลาบอกแล้วคันมาโซนนี้เลาบ่มา
ถึงขั้นในโทรหานะคะ คู่จิ้นนะคะ ข่าวลือ
เลาขับรถบ่ไหวเลาเฒ่าแล้ว ต้องเข้าใจเลา
บ่ขับว่าไหวจังไดเราบอกว่าแต่ใช่มาอีกขั้นหนึ่งปุ่นอะ <laughs> ซี พี เอส บ่
อืม
เอื้อนหยัง
เอ้าบ่รับสายเรา
ซี พี เอ็กซ์
ยิงเนาะตั้งแต่เป็นคู่จิ้นคู่หยังมานี่คนให้การตอบรับหลายก็ยิงค่ะ
อืม
คุณพ่อสำหรับคุณพ่อกานต์ชัยนะคะโทรอีหลีได้พี่น้องค่ะบ่ได้โทรเล่นๆ
โทรอีหลี เลาบ่รับ
อือฮึ
นั่นน่ะ
ถึงกับได้โทรหากันนะคะ เอ้าคันบ่ครบแก๊งมันก็เป็นสีบ่สดใสเดะ
<laughs> เอ้า เอาใหม่เขาคือบ่ให้แท้
ทุกคนสิมาว่าปอมแปมบ่อาบน้ำบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าปอมแปมเป็นวันนี้มาในลุคมาดาม
เอ้า
มาดามนะคะ
พู้นล่ะ <laughs>
มันเลิศแดดเริ่มจะออกแล้วนะคะ
หรือว่ามันเน็ตเราบ่ดีวะ มันคือเป็นจั่งซี้
บ่แม่เน็ตมันบ่ดีอยู่แล้ว
เออ
เรา ว่าแล้ว
อืม
พี่น้องการลงคลิปอาจจะช้าจักหน่อย
ช้าแน่
แม่นบ่
ถึงหลายเลยล่ะ
แม่นบ่ ช้าเลยติ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยผู้ใดบ่อาบน้ำ <coughs> มื้อนี้บัตรร้อยยี่สิบบัตรร้อยยี่สิบค่ะพี่น้องค่ะเขาก็พยายามเนาะ
หือ
โทรหาครูจีน
เลาบ่รับสาย
ครูจีนก็จะแม่นยิง ไปแต่แรกแต่แต่ใส่วุฒิมอเตอร์ไซค์ ซี พี เอส ซี พี เอ็กซ์ คัน ซี พี เอ็กซ์ นะคะ มอเตอร์ไซค์ผู้เหตุการณ์ทะเบียนอะไร
หือ
ทะเบียนอะไร เห็นนี่เนี่ย
เอ่อไม่แน่ใจ
พี่น้องไปซองเด้อค่ะ ทะเบียนรถใหม่เล่า ซี
เอ้ามันได้ทะเบียนแล้วติ
เอามันเป็นรถเอียงคือสิบ่ได้ทะเบียน
เอ้า ก็ต้องรอ
รถมอเตอร์ไซค์ล่ะออกมาล่ะคือได้ทะเบียนเลย
บ่ เขาใส่ป้ายแดงให้ก่อนแม่นติ
อือ ป้ายแดง
ว้ายบ่เคยมีรถป้ายแดง
แล้วบัดนี้ป้ายก็สิตามมา ก็บ่ทันได้โอนได้หยังแล้ว โอนแล้วจั่งค่อยได้ป้ายนั้น
อืม
จ่ายแล้ว
แม่นหมดงวดแล้วหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
บ่แน่ใจ ก็สิบ่คือรถยนต์นี่บ่
บ่แม่น เดี๋ยวมอไซค์คันนั้นเฮ็ดจั่งใดวะ จำบ่ได้
รถรถมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะมันจะเหยียบข้อดิฉันนะคะฉันขอ
มันได้ป้ายขะ มัน มันได้ป้ายมาก่อนนี่ล่ะ ไปจดแล้วก็ได้เปลี่ยน
รถผู้ใด
อันพี่น้องคะอันเห็นใส่แว่นตาบ่แม่นว่ามั่นใจว่างามเด้ค่ะพี่เล่แต่งหน้าให้หนูค่ะพี่น้องเบิ่ง
บล็อกตา
บอกตาสีบักหว่าค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> บล็อกตาสวยจัง
บอกตาสีบักหว่าค่ะพี่น้อง
<laughs>
สีม่วงๆบ่ได้เห็นมาคุมตาดำได้สี
เอาพ่อเลย
ตื่นแล้วบ่ค่ะคุณพ่ออ๋อ
บ่ตื่นสิได้ย่าง
คนหลอดครับพี่น้อง
น้ำหามาเสร็จ น้ำหานางเอกน้ำหาเขาเจ้าว่านางเอกป๋อมแปมมาเล่นน้ำหาเรา
โอ้ยเราก็เป็น
เขาว่ามาเจอดีเราบอกคือเก่าเด้เขาว่าอยากออกบ้ากันเทินเขาว่า
แล้วเป็นจังไหน รู้สิว่าเรื่องฟังหนูถ่าย TikTok หนูลง TikTok
อ่า
มันมีคนไปเม่น
อ่า
อุ้ยพี่ละมุนนีมากเลยพี่ take ฮอร์โมนที่ไหนคะพะนะ
อีหลีแน่ๆ TikTok
เรียกอะไรเขาไม่เข้าใจแล้วว่าเอ้าคือว่าใส่วะพี่ละมุนนีมากเลยพี่
ก็เลยไปตอบคอมเมนต์ว่าอะไร พี่เป็นผู้หญิงค่ะ เขาถามว่าจริงเหรอพะนะ
คือบ่เปิดให้มันเบิ่งโลด
ภาษีบ้าอยู่ภาษีอัดคลิปลงอยู่บ้าน
คือบ่เปิดเบิ่งลุงโลด
คอยเป็นแม่ยิงคอยมี กรี
พี่จะแวะมาไหมล่ะ
ดิฉันมีกระกระกระกรีกรีค่ะ
เออเออแวะแวะได้ได้ได้
แม่ถ้าแม่สิเอิญสิเอิญว่าอย่างไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำธุระก่อนพี่
นั่นล่ะอยากรู้ว่าคือหยัง
ทำธุระก่อนผมอยู่หลัง
เอิ้นว่า
พระเจ้า
พระเจ้าหน่อย เขาเอิ้นพระเจ้าหน่อย
แต่ว่าหลามาที่แรกหลาบ่ได้วางสันเด้
ตามมาอย่าง
รบกวนครับ
หลาว่า
อ่า พี่ผู้จัดการมาไหมครับ
คนอยู่
ก็คือจริงๆสวัสดีครับหัวหน้า
นี่ค่ะหัวหน้าคุยเรื่อง
ก็นี่ไง
นี่ค่ะ
ก็หน้านี่ไง
ไม่ผมน่ะเป็นเจ้าภาพวันที่สิบครับผมสิบพฤศจิกาสิบพฤศจิกาครับผม
อ๋อ
อ่า อยู่อยู่ลมสักลมเก่าเนี่ยกกทร
กกกระท้อน
อืม
ค่ะ
ก็คือ ผมอ่ะ จะจะมาคุยเรื่องเวลาว่า เวลาที่แสดงกับผมคุณนุชแจ้งไว้ถึงแค่ตีสามเนาะทำไมที่อื่นได้ถึงเกือบเช้าอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ก็จริงๆแล้วพวกกันนะเราก็พวกกันเพราะผมก็ผมก็เป็นศิลปินเนาะผมก็เป็นตลก
ครับพี่น้อง เวที ใกล้เสร็จแล้วค่ะ แนวกินของเราเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ ไม่ใช่ต้มข่าคนเนาะ <laughs> จะแซ่บด้วยพี่น้องไก่ตอนใหญ่ค่ะ
อร่อยครับไม่กินทำรสมากต้มข่าไก่
แม่คุยกันไหม เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง